<laughs> บอกว่าป้าจ้า นี่สดๆจากต้นเลยนะคะทุกคน ต้นมะไฟสีเหลืองนะคะทุกคน ดกมาก ดกมาก ชิบได้มาแล้วนี่คือเซียนท้อนะคะ เทียบกับหน้า มันใหญ่มากอะโวคาโดเขาค้อนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องบีบีบองบีบีบองบีบองวันนี้นะคะบีบองอยู่ที่เขาค้อนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าด้านหลังของบีบองเป็นไร่กระหล่ำปีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะบีบองก็จะพาทุกคนนะคะ มาเก็บผลไม้ค่ะที่ไร่บนเขาค้อนะคะ ก็วันนี้จะพาไปเก็บก็จะมี เซียนท้อ ต้น มะไฟ ทั้งสีแดงกับสีเหลือง แล้วก็มีลิ้นจี่ แล้วก็มี ข้าวโพดมีมะม่วงอ๋อเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศแบบสดๆเลยนะคะ ว่าเรามาเข้าไร่นะคะ ผลไม้ที่เราปลูกเอาไว้ค่ะ ออกดอกออกผลแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บกันนะคะ ทุกคนค่ะ ไปชมกันเลย พยายามกลืนอยู่จ้ะมันกลืนไม่ได้มันฝาดแห้ง <laughs> บอกว่าป้าจ้า <laughs> เอาล่ะจะพาไปกินบักไฟต่อไป เอ้ย โอ้ลมเย็นมาก นี่ นี่มาไฟป่านะคะ
มะไฟป่าอะไรไม่ใช่มะไฟป่า
อะไรล่ะ
มะไฟปลูกนั่นแหละ
เออ มาไฟปลูกเดี๋ยวลูกมันเอาเปาะไอ้เป๊ะดีมากเลย
เปิดให้ดูนะ ของอร่อย
ไง
เปรี้ยวหวานหวาน
เปรี้ยวหวานๆ อีกต้นหนึ่งอยู่ไหน ต้น
ข้างบนนู้นอันนู้นสี เปลือกมันสีเหลือง
โห ท่านผู้ชม นี้เต็มต้นนะคะ เราเอาถุงมาใส่ด้วยค่ะ อืม อืม อ่า อมเปรี้ยวหวานนะ อืม
แต่หน้านี่ไม่อมเปรี้ยวอมหวานนะ หน้ามันเปรี้ยวนะ
อร่อยนะ เนี่ยมัน ธรรมชาติไงไม่ได้ใส่ปุ๋ย มันก็เลยเป็นแบบนี้ จะหล่นมันหล่นทิ้งเลยนะถ้าไม่มีคนเก็บเห็นไหม โอ้ยเต็มต้นเลย เก็บเนาะ นี่ไงก็ต้นนี่ไง เดี๋ยวเก็บข้างล่างก่อนนี้เห็นไหม จะแล้วจะเอา ลูก
เอาลูกใหญ่ๆได้ไหมล่ะ
เอาลูกใหญ่ๆ
ปีนต้นไม้เป็นไหมคะ เอาพวง พวงข้างบนนี้ได้ไหม เอาพวงนี้ได้ไหม
นี่เหรอ
อืม
อุ้ยเอาทางนี้เหอะอย่าตกต้นไม้นี่มาทางนี้ นี่เต็มอยู่นี่ตัวเองไม่เห็นไหม <laughs> โอ้มดดำมดดำ เก็บ โหมันพวงใหญ่มากเลยอ่ะ
พอแล้ว
มันเยอะอะ
พอแล้ว กินไม่หมด พอแล้ว
มะไฟนะคะ ไปกินให้ดู เอาลูกแดงๆหน่อย ลูกนี้ก็ได้ใหญ่หน่อย มา อืม อืม หอม อมเปรี้ยวอมหวานอร่อย อร่อยเลย
นี่
เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูต้นลิ้นจี่นะคะ
ลูกมันวายหมดแล้ว
นี่ หล่นหมดเลยอ่ะ นี่ไง อยู่ข้างบนเลย
โอ้ยเสียงผึ้งเต็มเลยอ่ะ
อะไรคะ
เสียงผึ้ง
เออ
เสียงผึ้ง
เฮ้ย มันหล่นลงดินหมดเลยเพราะว่า เรา ไม่ได้เอาไปขาย ซื้อไว้กิน นะ อืม เม็ดมันจะใหญ่นิดนึงอร่อย อืม สดมากเลยอ่ะ นี่สดๆจากต้นเลยนะคะทุกคน อืมน้ำลายไหล ดูด้านหลังสวยมากเลย เป็นสวนลิ้นจี่หมดเลยนะคะ เราตามมาข้างหลัง ตามมาตามมา นี่ ดูสิ เต็มเลย นี่ก็หล่นเยอะมาก โอ้ นี่ไม่นี่ไม่ต้องปีนเลยนะ คือแบบว่า ดกมาก ดกมาก ดูดิ ตามโคนต้นอะไรเงี้ย เนี่ย อืมอืม หวานมาก ไปเก็บเอาไปฝากเพื่อนก่อน หวานจริงๆ ค่ะขั้นตอนการเก็บ เอาง่ายๆเลยนะ โคนต้นเลย นี่ ถ้าเราไม่เก็บไปมันก็จะหล่นทิ้งเนาะ เพราะว่า ไม่มีใคร ไม่มีใครกิน เราปลูกไว้กินเอง ว้า เยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเอาพวงไหนดี ไม่รู้จะเอาพวงไหนดี ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ต้นอะโวคาโดนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นอะโวคาโดพันธุ์ พื้นเมืองนะคะ ค่ะตอนนี้ลูกกำลังดกเลยค่ะ แต่ยังไม่แก่นะคะ ต้องรออีกประมาณ เป็นเดือนเลยนะคะ นี่ ดู อะโวคาโดเขาค้อนะคะทุกคน นี่บีบ้อง บีบ้องขายโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยค่ะ ถูกที่สุดในสามโลกเลยค่ะทุกคน นี่สดๆจากต้นนะคะ ไม่มีไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรค่ะ โตเองตามธรรมชาติค่ะ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายค่ะ ที่เมื่อกี้ถ่ายคลิปให้ดูนะ นั่นแหละฝูงนั้นเลย <laughs> ว้าว อืมต้นนี้น่าจะได้ประมาณสัก พันสองพันสองสามพันบาทนะสามโลร้อยเพราะว่ากระดกพอสมควร ไปไปต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่สวนเซียนท้อนะคะ โอ้เห็นแต่ไกลแล้วค่ะ ลูกเหลืองๆนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเรา
สวยมากเลยนะ
รดน้ำนะคะแล้วก็ออกทั้งปีเลย
แต่ว่ามันมี มันมี มันมีดอกใหม่นะ
อืม ออกทั้งปีเลยเพราะว่าเรารดน้ำตลอด เฮ้ย นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ไง เก็บให้ดูหน่อย ชิบได้มาแล้วนี่คือเซียนท้อนะคะ นี่นะคะเซียนท้อแฝดค่ะ นี่ อันนี้ลูกไม่ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อนๆนะคะ นี่เดินตามน้องมาลีไปเลยอุ้ยต้นนี้ ดูต้นนี้สุดสุกหลายหลายลูกเลย
สูง
โอ้โหเดี๋ยวอันนี้มันสุกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็หล่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเริ่มเหี่ยวๆแล้ว นี่ไงไม้สอย เห็นไหม
อ๋อเออเขาใช้ไม้นี่แข็ง
นี่นะคะ
แข็งอย่างนี้
อุ้ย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  มันเตะลูกบอลเลย
พอไหม
อุ้ยอันนี้มันยังแข็งเปาะอยู่เลย
ถ้ามันแข็งแล้ว
นี่อันนี้สุกแล้ว มันเหลืองแล้วเนี่ยยังไม่สุก
อืม
เออมันไม่นิ่ม ต้องเอาไปบ่มอีกอ่ะ นี่นะคะนี่ก็เป็น สวนเซียนท้อทั้งหมดเลยนะคะนี่ปลูกบน ชายเขานะคะนี่ทุกคน
สองลูกพอไหม พอไหม
พอค่ะ เอาไปฝากเพื่อนด้วย ค่ะ ตอนนี้นะคะ พาทุกคนมาเก็บมะม่วงนะคะลูกใหญ่มากๆ ใหญ่มากมาดูนี่ดิ ดูนี่สิ ใหญ่เกือบเท่าหน้า BB Bong เลยนะคะทุกคน ดูนี่ BB Bong จะเก็บไปหนึ่งลูกนะคะทุกคนเอาไปกินส้มที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราไปคนพริกผงกันที่บ้านค่ะ โอ้โห แต่กล้องเอาเอาเอาลูกไหนดี
ไหนก็ได้
เอาลูกนี้ไหม มันเหมือนแอปเปิ้ลยักษ์เลยอะ แกะเด็ดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยใหญ่มาก นี่นะคะ
เทียบกับหน้าสิ
เทียบกับหน้า
เท่าหน้า
เท่าหน้าเลย ลูกละครึ่งโลได้มั้งเนี่ยน่าจะสองลูกโล เนาะ ดูสิอุ้ยยางมันเยอะมากเลยไปเราเอาไปลูกหนึ่ง นู่นน่ะเห็นข้าวโพดไหมข้าวโพดเทียน สำหรับคลิปนี้นะคะบีบ้องก็พาทุกคนนะคะมาเก็บผลไม้นะคะค่ะวันนี้ก็มีเก็บผลไม้ไปเยอะแยะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมะไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นเซียนท้อแล้วก็มะม่วงค่ะแล้วก็พามาดูสวนกระหล่ำนะคะของชาวบ้านที่เขาค้อที่นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบีบ้องก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะคลิปหน้าบีบ้องจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรนะคะฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าอาจจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองนอกก็ได้นะคะติดตามดูนะคะว่าบีบ้องจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะค่ะสำหรับวันนี้บีบ้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ